คือแม่ขอแค่สอง
ก็ตะกี้มันสองคำไปแล้ว และทีนี้มันเป็นกลายจากกับจะเป็นสามคำ
เออ งั้นแม่ขอ
แม่ก็พอแล้ว
งั้นขอคำที่สามคือจบเลย
ไม่ได้จ้าเพราะแม่สัญญากันแล้วว่าสองสองคำ
แต่กินมาคำเดียวอ่ะ
ขอกินคำที่สามแล้วจบเลย
ไม่ได้
เร็ว
ไม่ได้
ขอ
ทำไมอ่ะ
จะได้อ้วนๆ
ตัวเองมันไม่อยาก อยากบูลลี่เราดิ
นี่ครับดูคลิปนี้แล้วนะครับผมก็โอ้โหขำนะครับอมยิ้มเป็นคลิปที่น่ารักจริงๆนะครับผู้ชมครับการสนทนานะครับเป็นบทสนทนาที่ได้ได้ว่าเรียกเสียงรอยยิ้มนะครับแล้วก็เรียกความสุขมาได้แน่นอนครับการสนทนาระหว่างลูกชายกับคุณแม่นะครับในระหว่างที่มีการป้อนข้าวป้อนน้ำกันเนี่ยนะครับคุณแม่มีการนำคลิปคลิปนี้มาลง TikTok ครับคุณผู้ชมครับบอกว่าเรื่องการกินข้าวเนี่ยต้องอ้อนวอนให้แทบตายนี่นะครับอ้อนวอนลูกชายครับและที่สำคัญลูกชายไม่ใช่ธรรมดาครับต่อล้อต่อเถียงครับผู้ชมครับกี่ขวบไม่รู้นะครับแต่พูดเก่งมากนี่ครับจนกระทั่งคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าพูดแบบนี้เนี่ยโตมารับรองสาวเนี่ยติดเต็มแน่นอนพูดเก่งขนาดนี้นะครับแล้วบางคนบอกว่าหน้าตาเนี่ยคล้ายดาราหลายคนมากนะครับอนาคตไกลเอ็นดูจริงๆนะครับผู้ชมครับเด็กชายคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยผมบอกว่าอนาคตไกลแน่นอนแล้วก็พูดจาเก่งมากนะครับนี่ลองไปดูคลิปเต็มๆครับ
คือแม่ขอแค่สอง
ก็ตะกี้มันสองคำไปแล้ว และทีนี้มันเป็นกลายจากกับจะเป็นสามคำ
เออ งั้นแม่ขอ
แม่ก็พอแล้ว
งั้นขอคำที่สามคือจบเลย
ไม่ได้จ้าเพราะแม่สัญญากันแล้วว่าสองสองคำ
แต่กินมาคำเดียวอ่ะ
ขอกินคำที่สามแล้วจบเลย
ไม่ได้
เร็ว
ไม่ได้
ขอ
ทำไมอ่ะ
จะได้อ้วนๆ
ตัวเองมันไม่อยาก อยากบูลลี่เราดิอู้
คำเดียวจบ
ไม่เอาเราไม่อ้วนเราไม่อยากอ้วน
ขอคำเดียว
เราไม่อยากอ้วน
นี่นะครับบางคนบอกโอ้โหพูดจาเป็นผู้ใหญ่มากนะครับบอกแม่ว่าอย่าบูลลี่เรื่องน้ำหนักนะนี่เรียนแน่นอนว่าใครก็ไม่เห็นคลิปนี้นะครับโดยเฉพาะคนเป็นแม่เนี่ยก็บอกว่าโอ้โหพูดเหมือนผู้ใหญ่เลยนะมีลูกเนี่ยลูกก็เป็นแบบนี้แหละนะครับบางคนลูกบอกว่ากินเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวตัวจะใหญ่เข้าประตูบ้านไม่ได้ก็มีนี่โดยเฉพาะคนที่เป็นคุณแม่นะครับเข้ามาคอมเมนต์นี่นะครับซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องดังครับแล้วก็จะถูก cover นะครับใช้เสียงน้องเป็น cover ใน TikTok นะครับแล้วก็เป็นใบหน้าคนอื่นดารงดาราเนี่ยเอาน้องมา cover แน่นอนนะครับพูดเก่งจริงๆเอ็นดูครับ